สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้มีสุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์มาให้ฟังค่ะ เราไปฟังที่มาของสุภาษิตสำนวนไทยจากในเรื่องแต่ละตอนกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์ งอมพระรามหมายถึงมีความทุกข์ยากลำบากเต็มที่ ใช้ในการเปรียบเปรยถึงคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะลำบาก ทุกข์ยากอย่างเต็มที่ จนจวนเจียนจะทนไม่ได้ ที่มาของสำนวนนี้มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ โดยมีเนื้อเรื่องย่อว่าพระรามนั้นจะต้องออกไปท่องป่าเป็นเวลา 14 ปี ตามคำของนางไคเวสีผู้เป็นแม่เลี้ยงและเนื่องจากไม่สามารถที่จะขัดได้ ดังนั้นพระรามจึงจำเป็นที่จะต้องทำตามที่ให้คำสัญญาไว้ โดยมีพระมเหสีคือนางสีดาและพระลักษณ์ซึ่งเป็นพระอนุชาตามเสด็จด้วย โดยการเดินป่าถึง 14 ปีก็ถือว่าสาหัสอยู่แล้ว มิหนำซ้ำยังถูกยักษ์ทศกัณฐ์ขโมยนางสีดาไป จนจำเป็นที่จะต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงนางสีดาอีกเป็นระยะเวลานานจนเรียกตามภาษางอมคือ เทียบกับผลไม้ที่สุกจัดจนเกือบเน่าโดยปริยาย จึงหมายถึงสาหัสหรือแย่ จึงว่างอมพระรามคือ ทุกข์สาหัสจริงๆ งอมหมายถึงสุกจัดจนเกือบเน่าหรือเละ เช่น กล้วยงอม มะม่วงงอม โดยอนุโลมให้ใช้กับคนที่แก่มากจนทำอะไรไม่ไหวเช่น ปีนี้คุณยายดูงอมมาก โดยปริยายหมายความว่าแย่ เช่น ถูกใช้ให้ทำงานเสียงงอม บอบช้ำ เช่น ถูกตีเสียงงอม ได้รับทุกข์ทรมานมาก เช่น เป็นไข้เสียงอม พระรามหมายถึง ชื่อท่ารำแบบหนึ่ง โดยมือทั้งสองทำมือลอกแก้วระดับวงกลาง ปฏิบัติได้ทั้งหักข้อมือหงายลงและตั้งข้อมือขึ้นพระรามคือพระนารายณ์อวตารแบ่งภาคลงมา ถือกำเนิดเป็นพระราชโอรสของท้าวทศรถกับนางเกาสุริยาเพื่อจะปราบทศกัณฐ์ ตัวอย่างการใช้งานสำนวนงอมพระรามในประโยคคือ เจ้าของโครงการคอนโดนี้วางแผนสร้างคอนโดที่ทันสมัยที่สุด หรูที่สุด ซึ่งใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมากทำให้หมุนเงินไม่ทันสุดท้ายผู้รับเหมาแต่ละรายก็เลยงอมพระรามไปตามๆกัน หรือมีเหตุการณ์นักเรียนยกพวกตีกัน แต่มีผู้หวังดีจะเข้าไปช่วยห้าม สุดท้ายผู้หวังดีกลับถูกลูกหลงจนงอมพระรามไปหลายคน หรือถนนสายนี้เคยมีตำรวจจราจรถูกรถยนต์ชนหรือทับเสียงอมพระรามไปแล้วหลายคน หรือเพราะความเมาทำให้เขาขาดสติไปลวนลามสาวๆในงานวัด จึงถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์จนงอมพระรามกระดูกหักฟันหักหน้าบูดหน้าบวม เป็นบทเรียนราคาแพง งอมพระรามหมายถึง มีความทุกข์ยากลำบากเต็มที่ ใช้ในการเปรียบเปรยถึงคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะลำบาก ทุกข์ยากอย่างเต็มที่ จนจวนเจียนจะทนไม่ได้ ที่มาของสำนวนนี้มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ โดยมีเนื้อเรื่องย่อว่าพระรามนั้นจะต้องออกไปท่องป่าเป็นเวลา 14 ปี ตามคำของนางไคเวสีผู้เป็นแม่เลี้ยง และเนื่องจากไม่สามารถที่จะขัดได้ ดังนั้นพระรามจึงจำเป็นที่จะต้องทำตามที่ให้คำสัญญาไว้ โดยมีพระมเหสีคือนางสีดาและพระลักษณ์ซึ่งเป็นพระอนุชาตามเสด็จด้วย โดยการเดินป่าถึง 14 ปีก็ถือว่าสาหัสอยู่แล้ว มิหนำซ้ำยังถูกยักษ์ทศกัณฐ์ขโมยนางสีดาไป จนจำเป็นที่จะต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงนางสีดาอีก เป็นระยะเวลานานจนเรียกตามภาษางอมคือ เทียบกับผลไม้ที่สุกจัดจนเกือบเน่าโดยปริยาย จึงหมายถึงสาหัสหรือแย่ จึงว่างอมพระรามคือ ทุกข์สาหัสจริงๆ งอมหมายถึงสุกจัดจนเกือบเน่าหรือเละ เช่น กล้วยงอม มะม่วงงอม โดยอนุโลมให้ใช้กับคนที่แก่มากจนทำอะไรไม่ไหว เช่น ปีนี้คุณยายดูงอมมาก โดยปริยายหมายความว่าแย่ เช่น ถูกใช้ให้ทำงานเสียงอม บอบช้ำ เช่น ถูกตีเสียงอม ได้รับทุกข์ทรมานมาก เช่น เป็นไข้เสียงอม พระรามหมายถึง ชื่อท่ารำแบบหนึ่ง โดยมือทั้งสองทำมือลอกแก้วระดับวงกลาง ปฏิบัติได้ทั้งหักข้อมือหงายลงและตั้งข้อมือขึ้น พระรามคือพระนารายณ์อวตารแบ่งภาคลงมา ถือกำเนิดเป็นพระราชโอรสของท้าวทศรถกับนางเกาสุริยาเพื่อจะปราบทศกัณฐ์ ตัวอย่างการใช้งานสำนวนงอมพระรามในประโยคคือ เจ้าของโครงการคอนโดนี้วางแผนสร้างคอนโดที่ทันสมัยที่สุด หรูที่สุด ซึ่งใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมาก ทำให้หมุนเงินไม่ทัน สุดท้ายผู้รับเหมาแต่ละรายก็เลยงอมพระรามไปตามๆกัน หรือมีเหตุการณ์นักเรียนยกพวกตีกัน แต่มีผู้หวังดีจะเข้าไปช่วยห้าม สุดท้ายผู้หวังดีกลับถูกลูกหลงจนงอมพระรามไปหลายคน หรือถนนสายนี้เคยมีตำรวจจราจรถูกรถยนต์ชนหรือทับเสียงอมพระรามไปแล้วหลายคน หรือเพราะความเมาทำให้เขาขาดสติไปลวนลามสาวๆในงานวัด จึงถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์จนงอมพระรามกระดูกหัก ฟันหักหน้าบูดหน้าบวม เป็นบทเรียนราคาแพง จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ